นางบีบ่แมนเลยค่ะ นางบีเป็นแม่ธรรมดาคนหนึ่ง แต่ว่านางบีเป็นแม่ที่พร้อมที่จะเรียนรู้ค่ะ นางบีไม่อ้างว่าบ้านเฮามันเลี้ยงลูกจังซี่เด้อ บ้านซุ่มค่อยก็เลี้ยงลูกจังซี่นะเลี้ยงเลี้ยงลูกจังซี่นะ เนาะตามภาษาบ้านเฮาตามภาษาบ้านนอกของเฮา เฮาก็เลี้ยงลูกจังซี่บ่ค่ะ มึงศึกษาอินเทอร์เน็ตมึงมีมึงยังขึ้นมาไลฟ์สดได้มึงศึกษา โอ้ย กูนี่ เฮ้อเบิ่งแล้วไม่เกณฑ์กูสิขึ้นจากที่กูป่วยกูสิได้อยู่โรงพยาบาลโดนก็ย้อนกูเบิ่งอัน ติ๊กต็อก สาวพรเมื่อคืนนี่เมื่อเช้าเอ้ย อันผู้ผัวน่ะก็นอนกลน โอ้ โอ้ อะไรนะวีคือแบบว่า อุ้มลูกมาหลับหนาไรมึงทำไปเพื่ออะไรวะ อุ้มลูกมาหลับหนาไรอีหลาใบเข่านอนเด้อแม่ก็อยากนอนแล้วนี่ เที่ยงคืนกว่าแล้วลูกเที่ยงคืนแล้วแม่อยากนอน ขอบคุณค่ะกุหลาบจักว่าผู้ใดส่งกุหลาบให้ กูยังไม่เห็นนะเห็นมีใครส่งกุหลาบให้สักดอกเมื่อคืนนี้ ขอบคุณสำหรับกุหลาบ ไม่ได้คอนเขาไปด่าเต็มอยู่ ฮะ เขาเป็นคนแรก ที่นางบีดูไลฟ์นานที่สุด เป็นคนแรกเลยค่ะมือเจ้าขา เพราะว่าเมื่อคืนนี้ตอนเที่ยงคืนห้านาทีนางบีกำลังสินอน แต่ว่ายังนอนไม่หลับก็เลยเลื่อนฟีด ติ๊กต็อก อยู่อ้าวไปเจอสาวพรเอ้าสาวพรยังไม่ทันได้นอนติดก็เลยกดเข้าไปดู กดเข้าไปดูในช่วงจังหวะที่เขาบอกว่า อีหลาใบเข่านอนถาแม่กันเด้อเดี๋ยวแม่จะไปเหี่ยวแม่ปวดแม่ปวดเหี่ยวอีหลาถาแม่อยู่นี่เนาะลุกก่อนลุกไปเอาผ้าห่มลูกไว้บัดนี้ เอาผ้าห่มลูกไว้นานาบัดนี้เอาที่เจ้าของใส่เสื้อตัวเดียว จักหมวกจักถุงมือจักถุงเท้าคมไว้บัดนี้ ผ่านไปประมาณสิบวิสิบห้าวิ กลับเข้ามา อ๋อลูกอ๋ออ๋ออีหลายังมานอนเนี่ยอีหลาใบเข่ายังมาท่านในนอนบ่ลูกแม่แม่ อุ้มขึ้นมา ไอจังหวะที่อุ้มลูกขึ้นมาน่ะแม่มาเจ้าค่ะฮึบ สมมติว่านี่คือใบข้าว ล่าสุดใบเข่าบ่ยอมนอน อยากคือบ่นอนแม่อยากนอนแล้ว นอนลูกนอน เออเออ กูเห็นเมื่อคืนแล้วกูคันแขว อีหลี เอามากูสิเลี้ยงเอง เอามาเดี๋ยวกูสิรับเป็นลูกบุญธรรมกูเอง มูลมังมีมึงเก็บไว้ใส่กับขวามึงพุ่นกูศูนย์เว้ย เมื่อคืนนี้กูว่ากูจะขึ้นมาไลฟ์ด่าตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งแล้วเกรงใจคนป่วยห้องข้างๆ อุ้มลูกไว้ เวลายกลูกขึ้นมาเธอหนึ่ง เอ้า นอนลูกนอนนอน ล่าสุดใบเข่าบ่ยอมนอนแม่อยากนอนแล้ว ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบอยู่ใส่พรกูยังไม่ทันได้เห็นผู้ใดกูยังไม่ทันได้เห็นผู้ใดส่งดอกกุหลาบให้มึงอยู่มึงปวงติ เขาก็บอกว่าพรเลยพร ไปปิดไฟนอนไปปิดไฟนอน ไปปิดไฟนอนเอาลูกวางลงเอาลูกวางลงแล้วก็ไปปิดไฟนอนไปปิดไฟนอนเอ้ยมานี่ยู่โดนไปแห่งไรประมาณครึ่งชั่วโมง ไม่มีของขวัญสักชิ้นส่งไปให้ ถึงได้ไปปิดไล่นอนอ๋อขอชิไปแล้ว ขอชิไปแล้ว อู้จังหวะนั้นมุเจ้าค่ะคือแบบอือหือ ทุกคนค่ะ สาวพรเป็นคนแรกที่ทำให้นางบีได้ดูไลฟ์ได้นานที่สุดนางบีดูได้เป็นครึ่งชั่วโมงเขาคือคนแรก และสาวพรคือคนแรกที่ทำให้นางบีออกมาไลฟ์ด่า ปกติชีวิตนางบีไม่เคยยุ่งเรื่องของใคร แต่พฤติกรรมที่นางบีเห็นเมื่อคืนนางบีไม่โอเคมากๆไม่โอเคเพราะว่าอะไรคะมุเจ้าคะ เพราะว่านางบีเป็นคนที่มีลูก นางบีสมัยเป็นคุณแม่คนแรก นางบีไม่เคยทำพฤติกรรมแบบนี้กับลูกค่ะ นางบีบ่เคยเฮ็ดค่ะมือเจ้าค่ะ นางบีพร้อมที่จะศึกษา นางบีพร้อมที่จะเรียนรู้ค่ะ โมเมนต์อยากเลี้ยงยังไงกันเนี่ยไม่ต้องมาไม่ต้องมาบอกว่าวัฒนธรรมบ้านเขา ถิ่นกำเนิดบ้านเขามันเป็นอย่างสั้นบ่ค่ะ มันอยู่ที่ตัวคน นางบีเชื่อค่ะว่าคนทางสปปลาวหลายคนเขาก็ไม่ได้เลี้ยงลูกคือสาวพรดอก โอ้นางบีเห็นแล้วเมื่อคืนนางบีเครียดเอาตรงๆเลยค่ะจนไข่กูขึ้นเอากูเครียดน้ำสาวพรเอาสูมึงกันบังทั้งๆที่ไม่ใช่ลูกกูทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของกู แต่กูไปเครียดน่ะ กูรู้ตัวเด็กน้อยไหมแล้วพัฒนาการของเด็กมันจะดีได้ยังไงอ่ะ แทนที่สิปิดไฟนอนกล่อมลูกนอน ลูกก่อนนะเท่าที่นางบีสังเกตดูนะคะเมื่อคืนนี้ลูกเขาก็ไม่ได้ที่จะว่าเป็นเด็กที่ขี้งอแงนะ แต่แม่มันน่ะ แต่แม่มันเมื่อคืนนี่อีหยังวะนั่งบีเบิงล่ะคืออีหยังวะ เขาทำไปเพื่ออะไรอ่ะทำแบบนั้นน่ะ เด็กน้อยนางบีดูแล้วน่าจะเลี้ยงง่ายนะคะน่าน่าที่เป็นเด็กเลี้ยงง่าย แต่แม่ไปอุ้มแล้วกระกระแทกลูกขึ้นมาจังซี่นะคะไปห้อนลูกมึงฮอนหาที่แตกยังไปฮอนค้อยผวงพุ่น โอ้โห ทุกคนทุกคนเข้าใจไหมคะว่าเมื่อเจ้าค่ะว่านางเบียร์ ว่านางเบียร์เป็นคนที่เซนซิทีฟเรื่องเด็กน้อยเรื่องลูกอย่างยังซี่ ฮะ อันผู้ผัวน่ะก็นอนกลนแม่มันนี่ คันที่นอนกลนปานนี่ต้องรู้จักวิธีแก้ถ้าไม่รู้จักวิธีแก้ไปหาหมอแน่ อูโมเจ้าค่ะ คนที่อวยเนี่ยคือคืออะไรอ่ะ คนที่บ่มีลูกแม่นบ่ โมเจ้า คือเด็กน้อยวัยนี้นะคะโมเจ้าค่ะควรที่จะนอนแบบ นอนให้ยาวๆไปเลยนะคะ เอ๊ะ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 หน่อยเดียวมาขึ้นเนี่ย ใบเข่าเอ๊ะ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 หน่อยเดียว ฮึ อีหลานอนลูกใบเข่านอนนอนใบเข่านอนแม่อยากนอนแล้ว นอนลูกนอน ผ้าห่ม สองสามผืนเอามาห่มทับลูกทับลูกตัวเองใส่เสื้อตัวเดียว แม่อยากนอนแล้วใบเข่าแม่อยากนอนแล้ว ขอบคุณสำหรับกุหลาบ ขอบคุณสำหรับกุหลาบกูไม่เห็นมีใครส่งกุหลาบให้มึงสักดอกค่ะมึงปวงค่ะ เขาเขามาด่ามึงเต็มอันเนี้ยค่ะกูที่บอกให้ อีหลีมูเจ้าค่ะผู้ใดได้เบิ้งเมื่อคืนนี่เอาเอาใครได้ดู <coughs> ผู้ใดได้เบิ้งเมื่อคืนนี่เอา <coughs> อืมเอาเอาใบเข่าใบเข่านอนกันเด้อลูกเด้อใบเข่าอีแม่ปวดเหี่ยวเด้อ แม่ปวดเหี่ยวเด้อ วางลูกลงเอาผ้าห่มมาใส่เอาผ้าห่มมาทับลูก ไปลุกออกไป ลุกออกไปกลับเข้ามายังมานอนบ่ลูก ใบเข่ายังมาทางในนอนบ่ลูก แล้วมึงสิอุ้มหาสิแตกอย่างตอนที่ลูกนอนลูกก็ไม่ได้ห้องไห้นะ เอ้ยกูเห็นเมื่อคืนในสู ลูกกำลังสิหลับทำเป็นขยมลูก มึงเพื่ออะไร ฮะมึงเห็นเพื่อเพื่ออีหยังอือกูศูนย์เว้ยเฮ้ย ศูนย์แห้งเมื่อคืนนี่กูบอกเลยว่ากูศูนย์ครับ ฮะ ครึ่งชั่วโมงมึงเอาครึ่งชั่วโมงกูกลับคืนมาแล้วมึงเอาลูกมาให้กูด้วย มูลมังมึงมิ้งใส่กับผัวมึงให้เบิด สิด้วยปานใดอยู่พุ่นก็สร้างเอาลูกมึงมาเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง อุ้มลูกมึงค่อยๆค่อยๆอุ้มขึ้นมาจังซี่ค่อยๆเฮ็ดจังซี่เป็นหยังเป็นหยังมึงต้องเฮ็ดจังซี่กับลูกหึมันเป็นหยังมันเป็นหยังมันเป็นหยังเนี่ยลูกมึงน่ะมึงเฮ็ดมึงเฮ็ดจังซี่มึงเฮ็ดหาสิแตกหยัง ฮะ มึงเฮ็ดเฮ็ดหยังจังซี่กับลูกน่ะเฮ็ดเฮ็ดหยังเฮ็ดมันแห้งๆเฮ็ดหยัง อ๋อใบข่าวโอ้ยอีหล่าอีหล่าห้องให้ห้องเฮ็ดหยังลูกห้องเฮ็ดหยังลูกที่ห้องให้เฮ็ดหยังแม่อุ้มอยู่นี่เด้ใบข่าวฮ่าใบข่าว มึงเป็นไร หืออู้ใจกูเต้นตุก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 เลยแม่งงี้ห่า กูสิได้ออกจากโรงพยาบาลง่ายบ่นี่ เฮ้ยกูศูนย์ ลูกมึงอยู่จังสิเวลามันห้องไห้ก็ค่อยๆอุ้มมันขึ้นมาอีห่ามึงเบิ่งเด้อกูสิสอนวิธีอุ้มลูกนี่นี่วิธีอุ้มลูกเขาบ่ได้เฮ็ดคือมึงค่ะเขาบ่ได้กระแทกลูกคือมึงกูตอนที่กูมีลูกคนแรกกูก็บ่ได้เฮ็ดคือมึงดอกกูสิบอกให้นี่นี่นี่ลูกจังสี่ลูกจังสี่มึงค่อยๆเอามือซ้อนขึ้นมาอุ้มขึ้นมาเฮ็ดเฮ็ดเว้ากับลูกดีๆเว้ากับลูกม่วนๆอีหล่าเป็นหยังลูกอีหล่าคือบ่นอนนอนนะลูกเนาะ ไปเดี๋ยวแม่นอนด้วยนะลูกนะเดี๋ยวแม่นอนน้ำนะลูกเนาะเดี๋ยวแม่ปิดไฟพานอนเนาะอีหล่าอย่าไห้นะลูกเด้อ เดี๋ยวแม่ให้กินนมให้กินนมเสร็จอีหล่านอนนะลูกเนาะ นอนกับแม่ มึงเอามาเป็นดิ ล่าสุดใบเข่าบ่ยอมนอน ทุกคน ล่าสุดใบเข่าบ่ยอมนอนอีหล่าคือบ่นอนล่ะลูกอีหล่านอนลูกนอนนอนโอ้ยอีห่า มึงน่ะสมควรไปนอน ห่วย สั่งเลย พยาบาลมาวัดความดันแม่บีหน่อยอู้วัดตอนนี้สูงปี๊ดเลยค่ะพยาบาลอย่าเพิ่งมาค่ะ เงยหน้าขึ้นมาขอบคุณกุหลาบ กูนั่งดูครึ่งชั่วโมงกูไม่เห็นมีใครส่งของขวัญให้แต่อันเดียว มึงขอบคุณกุหลาบอย่างคะ มึงลุกไปปิดไฟแล้วพาลูกนอนพุ่น ผู้ใดส่งของขวัญให้เด้อบัดนี้กูสิตบหัวขวมเลยได้บาดนี้ อุ้ยพยาบาลมาอีหลี
ให้ยาฆ่าเชื้อหน่อยนะคะ
พยาบาลนั่งบีมาอีหลีบัดนี้ความดันจะขึ้นนะแม่ จริงๆว่าเพื่อนสาวพรเมื่อคืนนี่คันไงบ่เกรงใจห้องข้างๆเขาตื่นพิชิตลุกขึ้นมาไล่สดดาแล้ว เดี๋ยวกันเด้ออย่าขาเสื้อกันเด้อมาเจ้าเด้อ อีหลี นางบีไม่เคยมีลูกนางตอนนางบีมีลูกคนแรก นางบีเองก็บ่ได้เฮ็ดคือสาวพรค่ะ จับลูกขยมนางบีคือแบบว่า ฉันคือแบบ โอ้ฉันคือรู้ตนเด็กน้อยแท้ เอฟ ซี ใครมา เอฟ ซี ของสาวพรมาด่านางบีมึงมาเจอกูนี่มามึงมา มึงมา เออ